ทอดมันกุ้งจ้า วันนี้ดูสิเพิ่งจะทำเสร็จร้อนๆเลย เดี๋ยวจะแกะน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มบ๊วย ซื้อมา ตาพันท้ายนรสิงห์ จะเป็นยังไงจะแซ่บขนาดไหนข้าวโพดต้มด้วย ต้ม10 ฝัก ซื้อมาจากเซฟเวย์5 ฝัก2 เหรียญ ซื้อมา10 ฝัก น้ำจิ้มบ๊วยไม่รู้เป็นไงนะ อร่อยเปล่าไม่รู้ไม่เคยกินเพิ่งจะซื้อมา เพิ่งจะลองกินครั้งแรก กับทอดมันกุ้ง แพทดูสูตรมาจากครัวคุณต๋อย ทำไม่เป็นหรอกแต่ก็เข้าไปดูสูตรกับเขามา จับอยู่มันอยู่ในกระทะเคเว่น
ชิมนะ
ทอดมันกุ้ง
ยังไม่กิน dinner เลย
ฮะ
อันนี้ for dinner
เดี๋ยว ทอดนี่อยู่
อันนี้ for dinner เปล่า
กินเล่นๆนี่แหละสนุกสนุก เดี๋ยวอยู่ในกระทะ
กินนะ
กินเล่นๆเป็น appetizer กินเล่นๆ ละ เหลือ2 อันสุดท้าย เดี๋ยวตักใส่จานนี่จาน2 อันสุดท้ายสุกไหมน้อสุกอยู่นะ ร้อนอยู่พึ่ง ทอดมันกุ้งฉัน เดี๋ยวมันเย็นแล้วมันก็จะยุบตัวหน่อย อันนี้มันร้อนอยู่มันก็เลยใหญ่ เหลืออีก2 อันก็เสร็จละ อันนี้เราจะชิมนะจ๊ะ ทำไมกล้องแพทมันเอียงๆเงี้ย ไม่เอียงมั้งนะ ดูสูตรมาจากครัวคุณต่อยสุกเปล่าเนี่ยสุกอยู่นะมันลอยขึ้นแล้วก็แสดงว่าสุกโอ้โหเหนียวหนึบเลยอะ ดูดิ กุ้งล้วนๆเลย เหนียวหนึบๆเลยอะชิมมาชิมมาชิม ต้องน้ำจิ้มบ๊วยใช่ไหมทอดมันกุ้งเนี่ย
Get out of here.
อร่อยมาก
Thank you.
อ่ะ
Oh,
นี่เนี่ย
why youให้หนู carry มาอะ
ไม่กล้องมันไม่เห็นต้องถือไง
Hot. มันร้อน
โอ้ร้อนไงจิ้มคำใหญ่เลยนะบอกร้อนอ่ะ ดูดิมันจะลวกปากเอาร้อนแม่ร้อน คำเบลเลอร์เลย อร่อย
Ooh.
ควันออกจากปาก ทอดมันกุ้ง กุ้งเน้นๆเลยนะเขาทำเอง ใส่แป้งนิดเดียวเองเพราะงั้นตีกุ้ง ก็อร่อยดีเหมือนกันสูตรครัวคุณต่อย ใช้ได้ มาคนละชิ้นคนละชิ้น คนละชิ้น
แกหายร้อนละเป็นไง ร้อนทำไม
ต้องให้พ่อเจี๊ยบชิมด้วย เดี๋ยวน้ำก่อน อ้าวไปโดนกล้องแม่ไหมอะ
Sorry.
ที่รัก ชิมไหม ทอดมันกุ้งอร่อยมาก appetizer
น่ากินปะ
ไม่ได้กินแบบนั่นนะ
น่ากินปะ
appetizer ไม่สามีไม่ข่าวกล้องอ่ะแหมไม่ถ่ายดีกว่า
ใช่ ร้อนว้าวเดี๋ยวก่อนพักก่อน
ไม่
ให้มันเย็นๆก่อนใจเย็น
มันต้องกินอย่างนี้มันร้อนถ้าเย็นแล้วนี่แกะให้
ใจเย็น ร้อน
ไม่ร้อนนี่เนี่ย
ปากพองพอดี
เอาเนี่ยไปพองแล้ว สามีเอาเนี่ย ไปกินทั้งชิ้นได้ไงเรากินทั้งชิ้นมันก็นี่เลย เป็น appetizer <laughs> กินเล่นๆอยากกินมานานแล้วอร่อยไหม
อืม
ไม่ได้นะทอดมันกุ้งนี่ไปกินร้านมันมีแต่แป้ง เราทำกินเองใส่กุ้งล้วนๆเลย ใส่แป้งนิดเดียว
อร่อย
อร่อย ใช่ไหม
อืม
เคยกินไหมครั้งแรก
อืม
ครั้งแรกเหรอ แซ่บ มีบอกแซ่บมากเหนียวหนึบ หมดละ
หัวเหรอ
ไม่ใช่ทอดหมดแล้วสองอันสุดท้าย เคเว่นรอกินอยู่
รวมหมด
ใจเย็นลูกมันร้อนอยู่
Yes, thank you.
ลวกปาก
ลวกปากยังไงแม่อ้อย
เมื่อกี้พ่อเจี๊ยบกินปากพองไปเลยกลับไปนู่นแล้วอ่ะ
มันไม่ลวกปาก
อืมไม่กินไม่ลวกก็ไม่กิน
เนี่ยไม่ใช่ลวกปาก
เลือกเอาอันชิ้นโอ๊ยหก เลือกเอา
เนี่ยมีไอซ์กับน้ำมันไม่ลวกปาก
หนูเลือกเอาชิ้นที่มันเย็นๆนะไอ้ที่เพิ่งตักขึ้นไปอย่าเอาขึ้นเอาขึ้น
เนี่ย
เอออันเย็นๆเนี่ย
This one.
เออ
More touch ก่อน
เย็นไหมล่ะ
More touch ก่อน
อ่ะหนูทัชนะหนูไม่
Hands ของหนูมันแค่ใส่น้ำ
นะ
My God มันอ้อย
นี่แพทจะทอด
Ma'am
เบคอนแล้วกุ้ง
More touch นะ
ฮะ
ร้อนเปล่า
มันเหลือ3อันจะทอดมันเสร็จๆไป
Mom.
ฮะ แม่ไม่ ดูให้แล้ว
Oh my God.
หนูจะกินหนูก็กินไปเลย ทอด เป็นไง อ่ะ ร้อนไหม ร้อนไหม
Yes มันร้อน ร้อนมากเอา napkin ให้หนู
อ่ะเดี๋ยวแม่จะแบ่งให้พ่อเจี๊ยบหน่อยให้พ่อเจี๊ยบไปกินที่ในนั้น ในห้อง
รออยู่
พ่อเจี๊ยบ3อัน เรา3อันตรงนี้
พ่อเจี๊ยบ5อันเขาถึงกิน5อัน
อ่ะปิดสิลูกเขา อันนี้ให้สามีแบ่งกัน มีแค่นี้แหละหมดละมีแค่นี้แหละ อันนี้เราก็ไว้กินอีก อันนี้ก็ไว้กินสองคนกับลูก
หมดเป็นทาง
ฮะ
ให้น้ำหยดเป็นทางเลย
เควินทำอะไรหกเปล่า อันนี้เช็ดสิลูก อ่ะ ของแม่หรือเปล่าอ่ะเช็ดสิ
ว่ามีอะไรน้ำป่ะ
ไม่รู้แม่ทำไม่ได้แม่จำไม่ได้
ให้มันหกได้เหรอ
ได้มันหยดเปล่าไม่หยดต้องสงสัยแม่มั้ง
มันทำไอ้นี่
เดี๋ยว อร่อย
เอา หนู
อ๋อของหนู ไม่ของแม่
แคมอนกิน one more and then
เหนียวมากเหนียวหนึบหนึบอร่อย น้ำจิ้มนี้ก็อร่อยนะคะล่ะ จิ้มบ๊วย
Two two
แล้วน้ำจิ้มไก่มีปะ
two.
ฮะน้ำจิ้มไก่มี ไม่อร่อยแล้วเขาน้ำจิ้มบ๊วย
หวานหวาน
สามีเอาน้ำจิ้มไก่ อิ่มแล้วเหรอเคเว่น ฮะอิ่มแล้วเหรอ
No.
แม่กินหมดนะ มา
Thank you. ว่าเอาน้ำไม่หนูละ
อากาศมันไม่ร้อนใช่ไหมกินน้ำแข็งก็ได้ลูก
หนูชอบกินน้ำแข็ง That one drop of water.
ของเบียร์หน่อยนะ
แกมเบียร์เนี่ยอร่อย เป็นไง อันนี้ชิ้นนี้เหลือนี่ของใครเนี่ย ของแม่หรือของหนู
ของแม่อ้อย
นะ โอเค
โอ้ยมามามา อ้อยกินอันนี้อันนั้นหนูกินอันนี้
โอเค <laughs> โอ้ร้อน
ออกมา
ร้อน ลูกเปล่า
That's why ต้องมีน้ำแข็งแม่อ้อย Why ต้องมีน้ำแข็งน้ำ
ลวกปาก ร้อน
ว่า listening อยู่ปะเนี่ย เอาม้อยเอาน้ำจิ้มอ่ะอีกนะ
พอแล้ว แค่นั้นก็พอดีแล้ว
แค่นั้นมันพอดี
พอดี
อ่ะ Inside มัน made อะไรอ่ะ
กุ้งไง
กุ้ง อ่ะ
ไปอ่ะ
โชว์กล้อง มันไม่ look like กุ้ง
ลูกไหนอะไรอ่ะ ไม่ใช่กุ้ง
ไม่รู้ Looks like rice.
ใส่จานนี้ได้ไหม
No.
ไม่ได้หรอก
Too dirty.
ก็เปลี่ยนจานใหม่ อันนี้ของแม่ใช่ไหม
อือฮึ
คำโตๆเลยของแม่ ร้อนยัง หายร้อนยัง
จะรู้ยังไง จะลวกปากปะ The whole thing in one bite.
กุ้งเน้นๆ ควันออกอ่ะ
หนูเหรอ
ควันของแม่ออก
ค่ะค่ะ You go first ก่อน
อร่อย
I smell bacon.
คำสุดท้าย
ไม่อ่าน English ได้ใช่
ได้
แกอ่านนี่ อ่านนี่ อ่าน
โอ้ Pretty much go at everything. บายบาย ไปแล้ว